สวัสดีแฟนๆ เอฟ ซี สมาชิกเบนเทบอลทุกท่านทุกคนครับ มาเจอเจอกันช่วงกลางสัปดาห์บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันนี้เบนคัดสรรและนำมาเสิร์ฟให้เน้นๆสามทีมเน้นหนักจัดเต็มครับอยู่ในช่วงที่โปรแกรมฟุตบอลค่อนข้างจะเตะถี่มากครับไม่ว่าจะเป็นทั้งบอลถ้วยในลีกนะครับบอลถ้วยยุโรปบวกกับบอลลีกสุดสัปดาห์นะครับแต่วันนี้เบนคัดสรรและนำมาเสิร์ฟให้นะครับเน้นๆหนักๆกันได้เลยก่อนที่เราจะไปว่ากันกับบทความวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆในหน้าคลิปในหน้าช่องครับเบนฝากไว้ด้วยสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีครอบครัวนำเล่นดีๆอยู่นะตอนนี้อยากให้ทุกท่านอยากให้ทุกคนครับเปิดใจและก็ตามเข้ามาง่ายนิดเดียวครับปัดขวาเข้าไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์เบนเขียนไว้ให้แบบชัดเจนแล้วเพียงพี่น้องทุกคนทุกท่านเสียเวลานิดนึงอ่านคำบรรยายอ่านคำอธิบายใต้รูปโปรไฟล์และทุกคนทุกท่านจะเจอประตูสู่ความสำเร็จทุกท่านทุกคนจะเจอช่องทางเข้าครอบครัวฟุตบอลของเบนเทบอลเข้าครอบครัวฟุตบอลกับเบนแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับนี่คือครอบครัวฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทยนี่คือครอบครัวฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยณเวลานี้นะเปิดใจและก็ตามเข้ามาพี่ยูแอปแดงเบนขึ้นให้ตรงนี้แอดเพิ่มเพื่อนบ้านเขียวและก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับอ่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้เบนขอมองคู่แรกกันก่อนครับ ที่น่าสนใจครับคิกออฟเวลาตีสามตรงจะเป็นเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดครับวันนี้จะเปิดบาร์เบลต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนเกมเขายกให้กับซิตี้ครับวันนี้ในการรับบทออกมาเป็นเกมเยือนแต่ด้วยโจทย์และแนวต้านเปิดมาเปิดมาเหนือกว่าเรอัลมาดริดเล็กน้อยเท่านั้นครับคือวันนี้ง่ายๆครับซิตี้ถ้าหลุดออกเสมอตัวชาไปหนึ่งข้างสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เท่าที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไปเบนแนะนำให้ซื้อสองมุมมองสองหน้าอย่างเรอัลมาดริดเล่นในบ้านตัวเองครับมาดริดวันนี้ปิดประตูแพ้ภาพรวมปัญหามาดริดอาจจะลุมเล้าพายุลูกหนักเหมือนกันนะครับด้วยข่าวหนาหูที่ออกมาก่อนเกมที่จะเจอเจอกับซิตี้ในค่ำคืนนี้คืออาจจะเป็นนัดสุดท้ายของชาบี้อลองโซนะครับเพราะข่าวหนาหูออกมาว่าด้วยผลงานในช่วงที่ผ่านมาด้วยแหละนะครับบวกกับการมีปัญหา ระหว่างชาบี้อลองโซกับวินิซิอุสจูเนียร์คือถ้าวันนี้นะครับข่าวที่ออกมาคือถ้ามาดริดแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้โอกาสที่ชาบี้อลองโซจะโดนปลดมีสูงมากแต่ก็เหมือนที่เบนบอกไว้ครับว่าด้วยประสบการณ์ของเรอัลมาดริดนะครับในเวทียุโรปถึงจะเป็นกุนซือคนไหนมาคุมทีมก็ตามทีแต่ถ้าบอลในลีกผลงานย่ำแย่แต่ในบอลถ้วยเวทียุโรปนะครับด้วยศักยภาพนักเตะศักยภาพทีมในคุณภาพเชิงลึกพวกเขาก็ยังดีเพราะถ้าวัดจากในรอบลีกเฟสห้าเกมหลังสุดของเรอัลมาดริดแข่งมาห้าเกมเก็บมาได้สิบสองแต้มส่วนทางซิตี้ภายใต้การนำทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะครับแข่งมาห้าเกมในรอบลีกเฟสยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เก็บมาได้ สิบแต้มเท่านั้นวัดกันโดยภาพรวมวันนี้โอกาสฟุตบอลจะยกเย้าเจ้ากันไปส่วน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 มากเลยนะครับเพราะเบนซ์มองว่าอาจจะแชร์แต้มก็ได้นะครับด้วยประสบการณ์ความเก๋าเกมในเวทียุโรปของเรอัลมาดริดแบบนี้เชียร์เรอัลมาดริดสบายใจกว่าครับวันนี้จะปิดประตูแพ้ ว่ากันต่อลุยกันต่อในคู่ต่อมานะครับคิกออฟเวลาตีสามอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจนะครับจะเป็นเจ้าบ้านอย่างคลับบรูชวันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลก่อนเกมเขายกให้กับอาร์เซนอลครับวันนี้ด้วยโจทย์และแนวต้านเปิดมาเปิดมาเหนือกว่าทางคลับบรูชเยอะพอประมาณเหมือนกันครับคือวันนี้อาร์เซนอลต้องบุกไปบังคับชนะด้วยสกอร์ห่างถึงสองประตูค่อยจะยิ้มหวานและเฮเต็มสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เท่าที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไปบวกกับกระแสต่างประเทศเบนขอซื้อใจเกมในบ้านเชียร์คลับบรูชครับโอกาสแพ้มีไหมมีสูงมากสำหรับคลับบรูชวันนี้แต่เบนมองว่าถ้าจะแพ้แพ้ไม่เกินโจทย์ไม่เกินกำแพงที่อาร์เซนอลเปิดมาภาพรวมถือว่าเส้นทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของอาร์เซนอลค่อนข้างจะสวยหรูโปรยด้วยกลีบกุหลาบมากด้วยผลงานที่โดดเด่นโดดเด่นครับนะครับภายใต้การนำทีมของอาร์เตต้านะครับโอกาสที่จะผ่านทะลุเข้าไปในรอบต่อไปมีสูงมากเพราะปัจจุบันก็หลังเป็นจ่าฝูงนะครับแข่งมาห้าเกมในรอบลีกเฟสนะครับชนะรวดทั้งห้าเกมโอกาสที่นัดนี้จะ rotation สูงมากครับ เพราะเบนซ์มองว่าถ้าเรามองโดยกลยุทธ์ภาพรวมแล้วนะครับอาร์เตต้าอาจจะไปเน้นบอลลีกซะมากกว่าเพราะโอกาสการผ่านเข้ารอบต่อไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันมีสูงอยู่แล้วบอลลีกนะตอนนี้โดนแมนซิตี้ไล่บี้เหลือสองแต้มแล้วซึ่งภาพรวมเกรดฟุตบอลอาร์เซนอลมันเหนือกว่าคลับบรูชอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งศักยภาพทีมศักยภาพนักเตะกับโจทย์และแนวต้านเปิดมาแบบนี้นะครับคลับบรูชวันนี้เล่นในบ้านตัวเองรับเหนียวเหนียวรอบอล direct รอบอลสวนกลับเบนมองว่ามีโอกาสที่แชร์แต้มเหมือนกันเชื่อว่าวันนี้คลับบรูชจะไม่ทำให้เสียใจและเชียร์สบายมากกว่าแนะนำเชียร์คลับบรูชครับผมปิดท้ายอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจนะครับเป็นคู่ที่เบนชอบมากนะครับคิกออฟเวลาตีสามตรงจะเป็นเจ้าบ้านอย่างแอตเลติกบิลเบาครับวันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของ แชมป์เก่าอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงก่อนเกมคู่นี้เขายกให้กับฝั่งผู้มาเยือนอย่างปารีสครับวันนี้ด้วยโจทย์และแนวต้านเปิดมาเปิดมาเหนือกว่าแอตเลติกบิลเบาพอประมาณครับคือง่ายๆครับวันนี้ปารีสต้องบุกไปเบียดชนะเก็บสามแต้มไว้ก่อนค่อยจะได้ยิ้มสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เท่าที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไปบวกกับกระแสต่างประเทศเบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่ปารีสครับ ปารีสยังเป็นหนึ่งทีมที่ น่ากลัวเหมือนเช่นเคยครับถึงผลงานฤดูกาลนี้ภาพรวมทั้งในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งในลีกอาจจะดู drop ลงไปเยอะแต่มาเจอเจอกับแอตเลติกบิลเบาด้วยเกรดฟุตบอลที่มันแตกต่างกันมากนะครับชื่อชั้นทีมชื่อชั้นนักเตะความเสียเปรียบปารีสถึงจะเป็นการรับบทออกมาเป็นเกมเยือนแต่ความเก๋าเกมของหลุยส์อินิเก้นะครับบวกกับลูกทีมไม่ว่าจะเป็นทั้งวิซาคารัตเคเลียฟาเบียนลูอิสชูอาชูเอาเนเวสอย่างเงี้ยนะครับหลักๆวิตินยงวิตินยาอย่างเงี้ยคือด้วยเกรดฟุตบอลคุณภาพทีมการเข้าทำที่มีมิติหลายด้านนะครับการเข้าทำจากเชิงลึกการเข้าทำจากปีกซ้ายปีกขวาบวกกับการเข้าทำแบบบอลไดเล็กหลายๆอย่างคือมันมีให้เห็นทุกอย่างด้วยแท็กติกที่หลุยส์เอเนเก้วางหมากมาความเหนือชั้นของนักเตะภาพรวมต่างๆภาพรวมโมเมนตัมเชื่อว่าวันนี้ปารีสดูเหนือกว่าน้อยๆถึงจะเป็นการรับบทออกมาเป็นเกมเยือนแต่จะบุกไปเบียดชนะแนะนำเชียร์ปารีสครับนี่คือสามทีมเน้นที่น่าเชียร์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ำคืนวันที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเบนซ์ยังย้ำเหมือนเดิมครับว่าสามทีมเน้นนี้แยกเน้นทุกทีมการันตีกำไรจะประกอบไปด้วย เรอัลมาดริด ขับบูธและก็ปิดท้ายที่ปารีสแซงต์แชร์แมงส่วนแนวทางเพิ่มเติมตัวอื่นนอกเหนืออย่างนี้อยากให้ทุกคนอยากให้ทุกท่านเปิดใจและตามเข้าหมู่บ้านเข้าหมู่บ้านฟุตบอลกับเบนซ์แบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับขอพี่น้องทุกท่านทุกคนครับดูบอลให้มีความสุขดูบอลให้สนุกแล้วไว้กลับมาเจอเจอกันใหม่โชคดีทุกๆท่านทุกๆคนสวัสดีครับ